สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Dr.D Healing หรือพลังงานสากลบำบัดตามแนวทางของ Dr.D ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราขอนำเสนอคลิปที่มีชื่อว่าคาริสม่าเสน่ห์ที่ดึงดูดผู้คน คุณเคยพบเจอบุคคลที่มีเสน่ห์มากๆทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะเข้าไปพูดคุยหรือว่าอยากจะไปใกล้ชิดกับเขาไหมคะ เวลาที่เขาเนี่ยทำอะไรเราก็รู้สึกว่าน่าสนใจไปหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคลิกภาพ ท่วงท่าการแสดงออก หรือว่าเวลาที่เขาพูดเนี่ยยิ่งดูมีเสน่ห์ทำให้เราอยากฟังในเรื่องที่เขาพูดมากๆเลย และยิ่งไปกว่านั้นเขาก็ยังมีความสามารถในการโน้มน้าวจิตใจผู้คนให้ทำตามในสิ่งที่เขามีแรงบันดาลใจให้กับเรา หรือว่าเขานั้นมีอิทธิพลต่อผู้คนในทุกระดับในวงกว้าง บุคคลแบบนี้ล่ะค่ะ ที่เรียกว่าบุคคลที่มีคาริสมาบุคคลที่มีคาริสมาเนี่ยไม่เกี่ยวกับเรื่องของความสวยความหล่อหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาอะไรแบบนั้นนะคะ แต่ว่าหมายถึงทุกอย่างที่อยู่ภายในจริงๆ แล้วก็ส่งออกมาภายนอกให้ทุกคนนั้นได้รับรู้แล้วก็สัมผัสได้ คือสิ่งที่เขาส่งออกมาเนี่ยสามารถส่งผลกระทบต่ออารมณ์จิตใจของผู้อื่นได้ ตัวอย่างของบุคคลระดับโลกที่มีคาริสมานะคะ เช่น เนลสัน แมนเดลา เจ้าหญิงไดอาน่า หรือสตีฟ จ็อบส์ค่ะ ไม่เพียงแต่พวกเขานะคะทำให้ผู้คนชื่นชอบ แต่ว่ายังได้สร้างแรงบันดาลใจและทำให้ผู้คนนั้นอยากติดตาม สนใจเรื่องราวชีวิตของพวกเขา และผู้ที่มีคาริสมานั้นมีอยู่ในทุกวงการจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางการเมือง ทางด้านสังคม ทางด้านศาสนา หรือว่าทางด้านจิตวิญญาณ แม้แต่วงการบันเทิงเองนะคะ เช่นนักร้องหรือนักแสดงต่างก็มีคาริสมาที่โดดเด่นด้วยเช่นกันค่ะ นักร้องในยุคนี้ที่มีคาริสมาโดดเด่นที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ และพวกเราก็รู้จักกันเป็นอย่างดีนั่นก็คือแจ็คสันหวังแล้วก็น้องลิซ่าค่ะ และลิสามโนบาล ทั้งสองท่านนี้นะคะ ต่างเป็นนักร้องที่นอกเหนือจากความสามารถอันโดดเด่นแล้วนะคะ ข้างในของพวกเขานะคะ เต็มไปด้วยเสน่ห์มหาเสน่ห์อย่างที่พวกเรารู้จักกันดีเลยทีเดียวละค่ะ แล้วเชื่อไหมคะว่าเราทุกคนก็สามารถสร้างเสน่ห์อันทรงพลังนี้ได้เหมือนกัน ให้เหมือนกับว่าตัวของเรานั้นมีแม่เหล็กคอยดึงดูดผู้คน และเราก็สามารถเจิดจรัสได้ท่ามกลางผู้คนที่รายล้อมรอบตัวเรา แต่ว่าก่อนอื่นเราจะต้องเข้าใจความหมายที่แท้จริงของคาริสมากันก่อนนะคะ คาริสมาและเสน่ห์เนี่ยมีความคล้ายคลึงกันในแง่ที่ทั้งสองเนี่ยมีคุณสมบัติที่ดึงดูดใจของผู้อื่น แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าจะเป็นสิ่งเดียวกันทั้งหมด คนที่มีเสน่ห์มักจะมีคาริสมาในระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่มีเสน่ห์แล้วจะมีคาริสมา คาริสมาอาจมองได้ว่าเป็นเสน่ห์ที่ทรงพลัง และสามารถดึงดูดผู้อื่น แต่ว่าลึกซึ้งและสร้างผลกระทบในวงกว้างได้มากกว่า ข้อแตกต่างของเสน่ห์และคาริสมาเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ คือคนที่มีเสน่ห์เนี่ยมักจะเป็นลักษณะของคนที่แสดงออกแล้วทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกสบายอกสบายใจชื่นชอบ เช่นการพูดจาที่อ่อนหวาน การเป็นมิตร การสร้างบรรยากาศที่อบอุ่น หรือว่าทำให้คนรู้สึกดี เช่นอาจจะเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีบุคลิกภาพท่วงท่าที่ดูดี หรือว่ามีใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส มีการเข้าอกเข้าใจผู้อื่น แต่ว่าคนที่มีเสน่ห์เนี่ยจะไม่มีพลังพิเศษในการกระตุ้น หรือว่ามีผลกระทบในการที่จะเปลี่ยนแปลงผู้อื่น แต่ว่าคนที่มีคาริสมานะคะ อาจจะไม่ใช่แค่คนที่ ทำให้ทุกคนนั้นรู้สึกดีหรือมีเสน่ห์เท่านั้น แต่ลึกซึ้งกว่านั้นคือมีพลังดึงดูดบางอย่างค่ะ ที่สามารถโน้มน้าวจิตใจผู้คน มีอิทธิพลต่อคนอื่น สร้างแรงบันดาลใจ แล้วเปลี่ยนแปลงผู้คนหรือแม้แต่นะคะ เขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรเลย เขาไม่ได้แสดงออกถึงการใส่ใจแบบคนที่มีเสน่ห์ทำก็ได้ คำว่าคาริสมานี้นะคะ เป็นคำที่มีต้นกำเนิดมาจากภาษากรีกโบราณ ซึ่งมีความหมายว่าของขวัญหรือพรสวรรค์ที่พระเจ้าประทานให้ ซึ่งหมายถึงพลังทางจิตวิญญาณ หรือความสามารถในการดึงดูดผู้คนค่ะ แต่อันที่จริงนะคะ คาริสมาเนี่ยไม่ใช่พรสวรรค์ที่ติดตัวมาแต่กำเนิดเสมอไปนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นทั้งสองส่วน คือเป็นคุณลักษณะที่สามารถพัฒนาและฝึกฝนได้ด้วยค่ะ มาดูในส่วนคาริสมาที่เป็นพรสวรรค์ก่อนนะคะ บางคนเนี่ยเกิดมาพร้อมมาก มีบุคลิกที่น่าดึงดูดใจ มีน้ำเสียงที่น่าฟัง มีความมั่นใจเป็นธรรมชาติ มีท่วงท่าที่สง่างามในการเดิน สิ่งเหล่านี้นะคะ อย่างแรกเลยพอคนเห็นปุ๊บเนี่ย อันเนี้ยเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ต้องพยายามทำอะไรมากมายนะคะ คาริสมาในส่วนที่สามารถพัฒนาและฝึกฝนได้ก็อย่างเช่น เรื่องของการสื่อสารเพื่อที่จะเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น การพัฒนาตัวตนเรื่องของความมั่นใจตัวเอง หรือว่าการรู้จักสร้างความสัมพันธ์ที่ดี สร้างความเข้าใจให้กับคนอื่น และยังเรื่องของการสมาธิและสติที่จะทำให้คุณนั้นสงบนิ่ง เพื่อที่จะมีพลังดึงดูดตามธรรมชาติด้วย ดังนั้นจะเห็นได้ว่าคาริสมาเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคชะตานะคะ แต่ขึ้นอยู่กับความพยายามหรือความตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองค่ะ คาริสมาเนี่ยจริงๆแล้วเราจะเห็นว่า มีหลายในทุกวงการใช่ไหมคะ ดังนั้นเขาก็จะมีรูปแบบหลักๆนะคะในการที่จะแบ่งคาริสมาออกเป็นรูปแบบหลักๆเนี่ย4ประเภทก็คือแบบผู้นำ เรามักจะเห็นคาริสมาแบบนี้ในวงการการเมืองหรือธุรกิจ ตัวอย่างก็เช่น คุณอีลอน มัสก์หรือคุณมาร์ติน ลูเทอร์คิง จูเนียร์ บุคลิกของคาริสมาแบบผู้นำเนี่ยคือเขาจะมีความมั่นใจในตัวเองสูง สามารถดึงดูดความสนใจจากกลุ่มคนหรือทีมงานได้ พวกเขาจะมีอิทธิพลและก็สร้างแรงบันดาลใจ และกระตุ้นให้ผู้คนนั้นทำงานร่วมกันเป็นอย่างดีค่ะ ส่วนแบบที่2นะคะคือคาริสม่าแบบสร้างแรงบันดาลใจ ลักษณะแบบนี้นะคะก็อย่างเช่นท่านมหาตมะคานธีหรือคุณเนลสันแมนเดลาลักษณะแบบนี้จะมีความสามารถในการกระตุ้นสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นเชื่อมั่นในสิ่งที่เขากำลังทำผู้ที่มีคาริสม่าแบบสร้างแรงบันดาลใจนะคะเขาจะมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลทำให้ผู้คนเนี่ยรู้สึกว่าเขากำลังจะมาเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาสังคมแล้วผู้คนเนี่ยสามารถเห็นในสิ่งที่เขากำลังพูดถึงได้นะคะสามารถทำให้ทุกคนนั้นเชื่อแล้วก็ไว้วางใจต่อไปก็เป็นคาริสม่าแบบสังคมค่ะลักษณะของคนที่มีคาริสม่ารูปแบบนี้จะมีทักษะในการสื่อสารแล้วก็การเชื่อมโยงกับผู้อื่นได้ดีจะมีเสน่ห์ในการพูดจาสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างมีความสามารถในการรับฟังและเข้าใจผู้อื่นได้ง่ายเช่นคุณบารักโอบามาเขาเป็นนักการเมืองที่สามารถทำให้คนเนี่ย รับฟังเขาด้วยความสบายใจแล้วก็ลักษณะบุคลิกท่วงท่าของเขาก็รู้สึกว่าเป็นมิตรแล้วก็มีความสามารถในการพูดได้ดีนะคะส่วนแบบที่4เนี่ยเรียกว่าเป็นแบบลึกลับค่ะคาริสม่าแบบนี้จะมีเสน่ห์ที่ไม่สามารถเข้าใจได้ง่ายพวกเขาจะมีออร่าของความสงบแต่ขณะเดียวกันก็มีความลึกลับที่ทำให้คนนั้นสนใจและมีความรู้สึกว่าต้องการที่อยากจะเข้าใกล้พวกเขาด้วยบุคคลที่มีคาริสม่าแบบนี้นะคะก็อย่างเช่นผู้นำทางด้านจิตวิญญาณหรือว่าบุคคลที่มีสถานะในวงการศาสนาเราจะสังเกตว่าเวลาเราเข้าใกล้นะคะบุคคลที่เป็นอริยสงฆ์หรืออริยบุคคลเนี่ยบางครั้งท่านก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาเลยนะคะเราก็แค่อยากจะอยู่อย่างนั้นนะอยากนั่งมองท่านอยู่อย่างนั้นทั้งนี้ก็เพราะว่าไม่ใช่แต่เพียงออร่าของบุคคลท่านนั้นนะคะแต่ยังมีคาริสม่าด้วยค่ะต่อไปก็เป็นคาริสม่าแบบบุคคลที่น่าสนใจเราเรียกว่าเป็นแบบแม่เหล็กเลยนะคะบุคคลประเภทนี้มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะเป็นเสน่ห์แบบแทบไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะเป็นเสน่ห์อัตโนมัติเลยพวกเขามีบุคลิกท่วงท่าการพูดจาหรือไลฟ์สไตล์ของเขาเนี่ยนะคะทำให้เรานั้นอยากติดตามบุคคลแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นมหาเสน่ห์เลยนะคะเช่นลีโอนาร์โด ดิคาปริโอ แจ็คสันหวังหรือน้องลิซ่าลลิสาค่ะส่วนแบบสุดท้ายก็คือคาริสม่าแบบเชื่อมั่นบุคคลประเภทนี้จะมีความมั่นใจในตัวเองเขารู้สึกมั่นใจทำให้เขาเนี่ยไม่กลัวที่จะเผชิญหน้ากับความเปลี่ยนแปลงหรือความท้าทายหรือว่าเผชิญหน้ากับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นตัวอย่างก็เช่นนักธุรกิจที่มีชื่อเสียงเช่นสตีฟ จ็อบส์ค่ะทีนี้พอเขาแบ่งออกเป็นคาริสม่าประเภทต่างๆก็พอจะมองเห็นภาพรวมแล้วใช่ไหมคะแล้วก็อาจจะรู้สึกมีกำลังใจว่าตัวเรานั้นก็สามารถที่จะฝึกฝนหรือเพิ่มทักษะในตัวตนเพื่อที่จะมีคาริสม่าได้เพราะว่าบางครั้งเนี่ยคนเราเกิดมาเนี่ยไม่ได้ถูกสร้างมาเป็นคนที่มีอิทธิพลสร้างแรงบันดาลใจแต่เพียงอย่างเดียวเราอาจจะเป็นคาริสม่าแบบความมั่นใจ หรือว่าอาจจะเป็นคาริสม่าแบบนักพูด นักสื่อสาร หรือที่เรียกว่าเป็นคาริสม่าแบบสังคมนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะขยับเข้าไปอีกนิดนึงว่าจริงๆแล้วถ้าเรามองแค่นี้อาจจะรายละเอียดของคำว่าคาริสม่าเนี่ยอาจจะน้อยไป เดี๋ยวเราจะบอกถึงลักษณะที่โดดเด่นคือบุคลิกเฉพาะของคนที่มีคาริสม่าเช่นคนที่มีคาริสม่าเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเขาจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองก็จริง แต่ว่าเขาจะไม่ดูหยิ่งยโส ถึงแม้เขาจะมีการแสดงออกอะไรก็ตาม แต่ทำให้คนอื่นเนี่ยรู้สึกปลอดภัยและมั่นใจในตัวของพวกเขา รวมถึงมีความสามารถทำให้คนเนี่ยรู้สึกถึงความใส่ใจ ความอบอุ่น ความเมตตา มีความน่าเชื่อถือรักษาคำพูด และนอกเหนือจากนั้นเขายังสามารถจัดการอารมณ์ได้ดี มีความเข้าใจกับอารมณ์ตัวเอง สามารถรักษาอารมณ์ให้สมดุล และรู้จักวิธีที่จะตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างเหมาะสม สามารถโน้มน้าวผู้คน คำพูดของเขานั้นมีพลังแม้ว่าจะใช้คำพูดง่ายๆ แต่ว่ามีความหมายที่กินใจลึกซึ้งและสร้างแรงบันดาลใจส่วนในเรื่องของวิสัยทัศน์เนี่ยเขาก็มีเป้าหมายในชีวิตที่น่าสนใจน่าติดตามแล้วก็ชัดเจน การสื่อสารของเขาเนี่ยนะคะแสดงออกได้ดี มีความมุ่งมั่นทำให้ทุกคนน่ะรู้สึกว่าอยากจะให้ความร่วมมือ ขณะเดียวกันเขาก็มีความถ่อมตัวในตัวตน แม้ว่าจะมีความสามารถสูง เขาก็สามารถที่จะเป็นที่รักของคนอื่น สามารถที่จะยอมรับความคิดเห็นต่างได้ มีพลังในการแสดงออกในการดึงดูดผู้คนเหมือนแม่เหล็กเลยค่ะ แล้วก็สามารถสร้างอิทธิพลได้ในที่สาธารณะในที่ประชุม คือเหมือนกับว่ามีสปอตไลท์ส่องมาที่ตัวเขาโดยเฉพาะเลยค่ะ เวลาที่เขาอยู่ในที่สาธารณะ หรือว่าเวลาที่เขากำลังพูดนะคะท่ามกลางคนเป็นพัน ท่ามกลางคนนับหมื่น แต่ตัวเขานั้นจะโดดเด่นขึ้นมาเลยค่ะ แล้วทำให้ทุกคนนั้นเห็นถึงศักยภาพแล้วกล้าที่จะลงมือช่วยเหลือพวกเขา มีพลังบวก มีทัศนคติที่ดี รวมถึงนะคะ สำคัญที่สุดเลย คนที่มีคาริสม่านั้นจะไม่พยายามแสร้งทำหรือเลียนแบบการเป็นผู้อื่น แต่สิ่งที่เขาเป็น สิ่งที่เขามีนั้นจะแสดงออกตามธรรมชาติของตัวเอง ความเป็นธรรมชาติแบบนี้แหละ ที่ทำให้คนอื่นนั้นสัมผัสได้ แล้วรู้เลยว่าคนคนนี้มีความจริงใจ แล้วเราสามารถไว้วางใจเขาได้ค่ะทีนี้เราก็พอที่จะมองออกแล้วนะคะว่าภาพรวมของคนที่มีคาริสม่าเนี่ยจะมีความแตกต่างกับคนที่มีเสน่ห์โดยทั่วไปอย่างไร เรามีแบบทดสอบง่ายๆ เพื่อที่จะให้คุณทดสอบตัวเองว่าคุณมีเสน่ห์แบบคาริสม่าหรือไม่ แบบทดสอบนี้นะคะไม่ได้วัดความเป็นเลิศ แต่ว่าเป็นเครื่องมือที่ทำให้คุณเห็นภาพรวมตัวเอง เห็นเข้าไปว่าอ๋อเรามีจุดที่มีคาริสม่าแบบไหน เรามีจุดที่จะต้องพัฒนาเพิ่มเติมของตัวเองอย่างไร โดยแบบทดสอบนะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด 8 ข้อ แล้วคำถามในแต่ละข้อเนี่ยให้คุณตอบว่าใช่หรือไม่ใช่เท่านั้น แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สรุปผลว่าคุณจะได้คำว่าใช่กี่คะแนน ข้อที่ 1 นะคะ เวลาที่คุณพูดคุยกับคนอื่นเนี่ย คุณสังเกตว่าคนส่วนใหญ่ตั้งใจฟังคุณ ให้ความสนใจกับคุณหรือไม่ ให้ตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ คุณสามารถเชื่อมโยงกับคนหลากหลายประเภท โดยที่ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นงานที่ยากอะไรเลย คุณสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นได้ เหมือนคล้ายๆกับเป็นมือประสาน ความสัมพันธ์เชื่อมโยงกับคนอื่นได้ ตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ เวลาที่คุณเนี่ยไปพบเจอผู้คนใหม่ๆ คุณสามารถทำให้เขารู้สึกเป็นมิตรกับคุณ สามารถทำให้เขาสามารถพูดคุยกับคุณได้แบบเหมือนเป็นเพื่อนกันเลย แบบนี้ใช่หรือไม่ใช่ ส่วนข้อที่ 4 นะคะ คุณมีความมั่นใจในตัวเอง ในสถานการณ์ต่างๆ โดยเฉพาะสถานการณ์ที่คุณจะต้องไปพูดคุยหรือพบปะกับคนอื่น หรือว่าในสถานการณ์ที่คุณ ไม่คิดมาก่อนว่าจะต้องเจออะไร คุณสามารถแสดงออกเป็นแบบธรรมชาติหรือไม่ ใช่หรือไม่ใช่ค่ะ ส่วนข้อที่ 5 คุณสามารถโน้มน้าว กระตุ้น หรือสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น ลุกขึ้นมาทำสิ่งดีๆ หรือมีความมุ่งมั่นมากขึ้นหรือไม่ ตอบว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ ข้อที่ 6 ค่ะ คุณมีทัศนคติที่ดี สามารถส่งพลังบวกให้กับคนรอบข้าง แม้แต่ในสถานการณ์ที่ท้าทาย ใช่หรือไม่ใช่ค่ะ ข้อที่ 7 คุณสามารถทำให้คนรอบข้างหัวเราะ หรือว่าลืมความเครียดด้วยอารมณ์ขันของคุณ ใช่หรือไม่คะ ข้อที่ 8 ค่ะ คุณให้ความสนใจและฟังคนอื่นเมื่อเขาพูดกับคุณ คุณให้ความสำคัญกับสิ่งนี้หรือไม่ ตอบว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ เอาละค่ะ คราวนี้เรามาดูคะแนนเพื่อการประเมินผลกันนะคะ ถ้าคำตอบของคุณว่าใช่ 7-8 ข้อ แสดงว่าคุณมีคาริสม่าและมีเสน่ห์ในตัวเองอย่างชัดเจน มีการดึงดูดความสนใจของผู้อื่น และสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดี เป็นสิ่งที่คุณทำได้แบบง่ายๆ โดยเป็นธรรมชาติค่ะ ถ้าคำตอบของคุณว่าใช่ 5-6 คำตอบนะคะ คุณมีลักษณะของคาริสม่าค่ะ แต่มีบางด้าน แต่ก็สามารถที่จะพัฒนาเสน่ห์หรือสร้างแรงบันดาลใจในตัวเองให้มากขึ้นไปอีกค่ะ แต่ถ้าคุณตอบว่าใช่ 3-4 คำตอบ คุณก็อาจจะมีเสน่ห์บางประการนะคะ แต่อาจจะยังไม่โดดเด่นมากนัก สามารถที่จะฝึกฝนและพัฒนาทักษะในเรื่องของการสื่อสารหรือความมั่นใจให้เพิ่มขึ้นไปอีกได้ค่ะ และถ้าคุณตอบว่าใช่ไม่เกิน 2 ข้อนะคะ คุณอาจจะต้องทำงานกับตัวเอง เพิ่มเติมเรื่องความมั่นใจ เรื่องทักษะในการเชื่อมโยงกับผู้อื่น เพื่อเพิ่มเสน่ห์และคาริสม่าของตัวเองค่ะเอาละค่ะ เมื่อคุณทราบคำตอบแล้ว ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะพัฒนาคาริสม่าของตัวเอง คุณก็อาจจะเริ่มต้นการฝึกแบบง่ายๆนะคะ เช่นการฝึกฝนเรื่องของการสื่อสาร เพราะว่าคาริสม่าเนี่ยเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็การมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น ลองมาฝึกตั้งคำถามและก็การรับฟังอย่างตั้งใจดูนะคะ แทนที่จะพูดถึงแต่เรื่องของตัวเอง ก็ลองถามคำถามที่เกี่ยวข้องกับคู่สนทนาดูบ้าง ฟังคำตอบพวกเขาอย่างตั้งใจ แสดงความสนอกสนใจ หรือว่าการรักษาน้ำหนักของคำพูด เช่น อย่าพูดช้าเกินไป หรืออย่าพูดเร็วจนเกินไปนะคะ หยุดพักในบางจังหวะ เพื่อให้คำพูดของคุณนั้นมีน้ำหนัก แล้วก็พยายามรักษาระมัดระวังคำพูดที่จะไม่ไปก้าวล่วงผู้อื่นโดยที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจนะคะ และข้อสำคัญก็คือเรื่องของอารมณ์และความมั่นใจในตัวเองค่ะ คุณจะต้องรู้จักฝึกเรื่องของการแสดงออก เรื่องของการเชื่อมั่น แล้วก็เรื่องของการพัฒนาทักษะในการแก้ปัญหา หรือรวมทั้งการตั้งเป้าหมาย เพื่อที่จะทำให้คุณนั้นโดดเด่นขึ้นมาและคุณก็อาจจะฝึกเรื่องของเจตนารมณ์ที่ดีและความมีจิตใจเมตตานะคะ การที่เรานั้นตั้งใจที่จะทำอะไรเพื่อผู้อื่น เราจะต้องเคารพ แล้วก็นับถือบุคคลรอบข้างด้วยนะคะ เพื่อเป็นการส่งเสริมความมีคาริสม่า แม้ว่าอาจจะไม่ได้เกิดจากพรสวรรค์ แต่ถ้าเราเริ่มต้นฝึกจากตัวเรา โดยให้เรานั้นเป็นผู้ที่มีจิตใจที่ดี มีการแสดงออกด้วยความเมตตา และการใส่ใจผู้อื่น อันเนี้ยถือว่าเป็นเสน่ห์เลยนะคะ แต่ว่าต้องระวังนะคะ คุณจะต้องทำด้วยความจริงใจและความบริสุทธิ์ใจค่ะ คาริสม่าเนี่ยมีสิ่งหนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องของการเป็นผู้นำที่ดีด้วย การตัดสินใจที่ดี การสร้างแรงบันดาลใจ การโน้มน้าวจิตใจผู้อื่น คุณก็อาจจะหาวิธีที่ฝึกฝนการเป็นผู้นำ เช่น การทำงานเป็นทีม เรียนรู้จากประสบการณ์ต่างๆ การสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้อื่น รวมถึงการปรับตัวแล้วก็พัฒนาตัวเองในบริบทต่างๆ แต่ข้อสำคัญนะคะ เคล็ดลับที่เราอยากบอกคุณก็คือ จงเป็นตัวของตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดค่ะถึงแม้ว่าคุณจะพยายามปรับตัวเพื่อที่จะทำให้คนอื่นนั้นสนใจคุณหรือดึงดูดใจผู้อื่นเนี่ย แต่คาริสม่าที่แท้จริงเนี่ยต้องเกิดจากความเป็นธรรมชาติและความจริงใจ หากคุณพยายามเป็นตัวของตัวเองนะคะ ให้มากที่สุด พร้อมทั้งฝึกฝนเทคนิคเหล่านี้คุณก็จะดูมีเสน่ห์และน่าประทับใจได้ในทันทีค่ะถ้าเราจะทำบุญเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยมีคาริสม่าได้หรือไม่ การทำบุญเนี่ยสามารถสร้างคาริสม่าได้แต่เป็นทางอ้อมนะคะ ไม่ใช่ทางตรง เพราะว่าเป็นสิ่งที่ช่วยเสริมมากกว่า เพราะการทำบุญก็คือการพัฒนาจิตใจให้เรามีความเมตตาและมีพลังบวก การทำบุญเนี่ยจะต้องเน้นเจตนาที่บริสุทธิ์นะคะ โดยไม่หวังผลตอบแทนจะสะท้อนออกมาเป็นพลังบวกที่ส่งถึงผู้อื่นได้ ความจริงใจเท่านั้นค่ะทำให้คนรอบข้างสัมผัสถึงความน่าเชื่อถือและความอบอุ่น โดยพลังแห่งการทำบุญด้วยความเมตตา จะสะท้อนออกมาทางแววตา ท่าทาง คำพูด ทำให้คุณรู้สึกเป็นที่น่าประทับใจและดึงดูดผู้อื่น คุณก็อาจจะแผ่เมตตาให้กับคนรอบข้างในทุกเช้า ให้อภัยผู้อื่น ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจนะคะ แล้วคุณก็จะต้องไม่ทำร้ายใครทั้งกายวาจาใจ หรือว่าคุณก็อาจจะทำบุญด้วยความรู้และปัญญา เป็นการแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ของคุณนะคะ เพื่อประโยชน์ของคนอื่น หรือแบบฉบับที่ง่ายที่สุดก็คือ คุณสามารถสร้างรอยยิ้มและการแสดงออกที่ดี สร้างความเป็นมิตร ทำให้คนเนี่ยเขารู้สึกว่าอยากพบเจอคุณอีก คุณสามารถที่จะใช้คำพูดให้กำลังใจและปลอบประโลมผู้อื่น การทำบุญด้วยความอดทนและการให้อภัยจะเป็นการปลดปล่อยพลังงานลบออกจากตัวของคุณ ความสงบและความเข้าใจในตัวเอง จะเป็นการที่สร้างแรงดึงดูดและความเคารพจากคนรอบข้างได้ นอกจากนี้นะคะ การทำบุญด้วยการปฏิบัติธรรม การฝึกสมาธิ การเจริญสติก็จะช่วยเพิ่มความสงบและความชัดเจนในจิตใจ จิตใจที่สงบและมั่นคง จะเปล่งประกายออกมาเป็นเสน่ห์ที่มีพลัง จะเห็นได้ว่าคาริสม่าเนี่ยไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เป็นภายนอกอย่างเดียว แต่สะท้อนมาจากคุณค่าภายในที่จริงใจและบริสุทธิ์ การทำบุญเนี่ยเราจะต้องทำด้วยต่อเนื่อง ต้องสร้างพลังงานที่ดีในตัวเอง เพื่อที่จะทำให้เกิดความประทับใจกับคนรอบข้าง สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะจะเป็นแรงดึงดูดที่ทำให้คนอื่นนั้นเข้าใจและสนใจคุณ ดังนั้นจึงไม่มีรูปแบบตายตัวหรือที่เฉพาะเจาะจงว่าจะต้องทำบุญแบบไหนจึงจะทำให้เกิดคาริสม่าในตัวเรานะคะ เราจะต้องเป็นผู้ที่ออกแบบเอง ดีไซน์เอง เกิดจากใจของเราเองที่เราอยากจะทำค่ะ เห็นไหมคะว่าคาริสม่านั้นเป็นยิ่งกว่าเสน่ห์ คือเป็นซุปเปอร์มหาเสน่ห์ทีเดียว เป็นมากกว่าการดึงดูดใจผู้คนทั่วไป เป็นแรงบันดาลใจ และก่อให้เกิดอิทธิพลในวงกว้าง เพราะคาริสม่าเป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมความคิด และอุดมการณ์ของบุคคลกับหัวใจและจิตใจของผู้อื่น ช่วยเสริมสร้างความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์ การโน้มน้าว การบรรลุเป้าหมายสำคัญในชีวิต ทั้งระดับส่วนตัวและระดับสังคมค่ะ เอาละค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ ขอให้ทุกท่านนั้นมีความสุขนะคะ ด้วยความรักและปรารถนาดีจาก Dr.D Healing หรือพลังงานสากลบำบัดตามแนวทางของ Dr.D ค่ะ